สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุภา จันทร์เพ็ญนะคะ จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะบริหารธุรกิจ สาขาการเงินการธนาคารค่ะ และจบปริญญาโทจาก Nowroji Wadia College ที่ปูเน่ สาขาเศรษฐศาสตร์ค่ะ อินเดียเป็นประเทศที่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าศึกษาเรียนรู้ เช่น ศาสนา โยคะ อินเดีย dance วัฒนธรรมการเป็นอยู่ของอินเดีย และเป็นประเทศที่กำลังมาแรงในการพัฒนาเกือบทุกด้าน และที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายถูกกว่าประเทศอื่นๆ อยู่ใกล้เมืองไทยไปกลับสะดวกค่ะ ก็อาจารย์คนที่นำมาเรียนที่นี่ เขาติดต่อกับนักศึกษาไทยที่เรียนอยู่ที่นี่ ให้น้องเขาดำเนินการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยให้ เมื่อได้รับใบตอบรับ ก็เดินทางเข้ามาลงที่สนามบินมุมไบ น้องเขาเดินทางไปรับ ทุกอย่างก็สะดวกและเรียบร้อยดีค่ะ ต้องรื้อฟื้นภาษาอังกฤษอย่างมากเลยค่ะ เพราะทิ้งไปนาน และเตรียมเอกสารเกี่ยวกับการเรียนทุกอย่าง ตั้งแต่มัธยมถึงปริญญาตรี แต่กระนั้นก็ยังมีข้อผิดพลาด เพราะคนอินเดียเขาต้องการดูต้นฉบับเอกสารของจริงทุกๆใบ ส่วนข้าวของเครื่องใช้นะคะ ดิฉันก็เตรียมมาเฉพาะสิ่งที่จำเป็น เช่นหม้อหุงข้าวไฟฟ้า กระติกน้ำร้อน อาหารแห้ง และของใช้ประจำตัวที่จำเป็น เช่นยา และก็เสื้อผ้านิดหน่อยค่ะ ประสบการณ์ครั้งแรกที่อินเดียนะคะทำให้ดิฉันคิดถึงเมืองไทยเมื่อประมาณ 20 หรือ 30 ปีที่แล้ว แต่นั่นคือที่สังเวชนียสถานเมื่อปี 2006 นะคะ ส่วนครั้งแรกที่มุมไบก็คิดว่าอินเดียกำลังเริ่มพัฒนา แต่พอมาถึงปูเน่ก็อยู่กับธรรมชาติก็ดีเหมือนกัน มีขี้วัวขี้ควายและวัวควายเดินเต็มถนนไปหมดเลยค่ะ สภาพภูมิอากาศในปูเน่นะคะ หน้าหนาวจะหนาวกว่า หน้าร้อนจะร้อนกว่าเมืองไทย ถ้าหน้าฝนก็ฝนจะตกทั้งวัน ส่วนการปรับตัวนะคะ หน้าหนาวก็จะใช้ผ้าชอของแขกอะค่ะ เป็นผืนบางๆ แต่ห่มแล้วอุ่น หน้าร้อนก็จะใช้ air cooler ค่ะ เรื่องที่พักอาศัยนะคะ เรื่องนี้มีปัญหากับดิฉันอย่างมากเลยค่ะ เพราะคนที่แนะนำมาแล้วก็ให้ข้อมูลในทางที่ตรงกันข้ามทุกอย่างเลย ดิฉันต้องไปเรียนที่ Nowroji Wadia College ซึ่งไม่มีนักศึกษาไทยเรียน ดิฉันเลยต้องไปพักกับมาดามคนที่คนไทยรู้จัก หลังจากนั้นถึงต้องตระเวนหาบ้านเช่า ก็ใกล้ๆกับ Wadia College ซึ่งเป็นย่านกอริกอนพาร์คก็จะมีราคาสูง เพราะต้องอยู่คนเดียวค่ะ เรื่องอาหารนะคะ มาดามคนที่พักอาศัยอยู่ด้วยเป็นคนแขก แต่ทำอาหารไทยได้อร่อยมากค่ะ ก็พอทำให้ลืมความลำบากเรื่องอื่นๆไปได้ หลังจากแยกออกมาอยู่ตามลำพัง ก็พยายามฝึกทำอาหารไทยทานเองค่ะ และบางครั้งก็ออกไปทานอาหารแขกตามโอกาสอันสมควรค่ะ อินเดียได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ใช้แตรและการขับขี่ที่น่าหวาดเสียวเป็นอันดับต้นๆของโลก ดิฉันเลยตัดสินใจใช้รถริกชอและก็รถเมล์แต่ก็มีปัญหาประจำกับคนขับริกชอ เพราะคนขับริกชอไม่ชอบทอนเงิน และก็ชอบเรียกเงินเพิ่มตลอดเวลา ส่วนการขึ้นรถเมล์ก็คนเยอะมากค่ะ แล้วก็กิ่งแขกก็คิดดูเองก็แล้วกัน สุดท้ายดิฉันเลยต้อง อาหารผักผลไม้นม ของที่มีความจำเป็นในการใช้ในชีวิตประจำวันที่นี่ราคาจะถูกค่ะ แต่ส่วนสินค้าฟุ่มเฟือยอย่างเช่น กระดาษทิชชู่สำลีน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม พวกนี้ราคาจะแพงนะคะ การซื้อของในอินเดียเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เราจะไม่สามารถต่อรองราคากับร้านค้าได้เลย ราคาจะตายตัวตลอด แต่ปัจจุบันปูเน่กำลังพัฒนาจริงๆ มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ มาเปิดหลายห้างทำให้มีการจัดรายการแข่งขันลดราคากันเป็นประจำค่ะ ตอนแรกเลยนะคะ อยากมาเรียนภาษาอังกฤษค่ะ แต่อาจารย์คนที่แนะนำมานะคะเขาก็บอกว่าให้เรียนเศรษฐศาสตร์ไปเลย เพราะว่ามีนักศึกษาไทยเรียนอยู่ที่นี่ มีเอกสาร มีหนังสือ มีชีททุกอย่างเรียบร้อย แม้กระทั่งรวมทั้งข้อสอบเก่าๆ ไม่ยากหรอก แต่จริงๆแล้วมันยากค่ะ ควรจะเรียนภาษาอังกฤษก่อน เป็นปูพื้นฐานและดีที่สุดเลยค่ะ ปัญหาที่เจอนะคะ ก็คือปัญหาที่ติดต่อกับ FRO หรือสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ที่นี่ไม่มีกฎอะไรที่แน่นอนตายตัว เปลี่ยนได้ทุกวัน ต้องเสียเวลาและหัวเสียกับที่นี่เป็นอย่างมากค่ะ ส่วนปัญหาที่2ก็คือเรื่องการเช่าบ้าน การทำสัญญาเช่าบ้าน เราต้องทำกับเอเย่นไม่ได้เจอเจ้าของโดยตรง ส่วนเรื่องน้ำไม่ไหลไฟดับเป็นเรื่องปกติของที่นี่ค่ะคำแนะนำสำหรับคนที่จะมาเรียนอินเดียนะคะ คือต้องทำใจค่ะ และยอมรับความเป็นอินเดีย คนแขกนะคะ ถ้าเราทำผิดเขาจะดูว่าเราผิดอย่างมหาศาล แต่ถ้าเขาทำผิดนะคะ จะมากจะน้อยเพียงใด ก็มีเพียงแต่คำว่า sorry and tomorrow ค่ะ